สวัสดีครับ คลิปนี้ บี เค ซี ซี เราอยู่กันที่โครงการ ไอดีโอ คิว จุฬาสามย่าน คอนโดติดถนนพระรามสี่ เดินทางสะดวกปลอดภัย ใกล้แหล่งสถานศึกษาทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนสาธิตจุฬา และโรงเรียนสาธิตปทุมวัน รวมไปถึงใกล้แหล่งออฟฟิศสำนักงานทั้งโซนสามย่าน สีลม ช่องนนทรี ห้องที่เราพามาชมกันในวันนี้นั้นจะเป็นห้อง combine นะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ขนาดประมาณ หกสิบเจ็ด ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องหายากในโครงการครับ ห้องจะอยู่ชั้น สามสิบแปด เข้ามานั้นก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารนะครับ โซนครัว มีอุปกรณ์ไฟฟ้าครบครันครับ มีเครื่องซักผ้าด้วยครับห้องนี้ มาในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ living room ครับ มีโซฟาขนาดใหญ่ครับ พร้อมทีวีแขวนผนังทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ เดินถัดเข้ามาทางฝั่งซ้ายมือสุดของห้องนะครับ จะเป็นส่วนของห้องนอนที่หนึ่ง ตกแต่งสวยงามครับ มาพร้อมเตียงนอนพร้อมฟูก โต๊ะทำงานครับ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ในส่วนของห้องน้ำนั้นก็มีทั้งโซน shower นะครับ มีประตูกั้นโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็ในห้องนี้นั้นยังมีอ่างอาบน้ำด้วยครับ โครงการ ไอดีโอ คิว จุฬานั้นยูนิตเยอะนะครับ ผู้พักอาศัยเยอะครับ ปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครับในโครงการทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตครับ อย่าง แม็กแวลู ร้านกาแฟอย่าง Starbucks รวมถึงมีร้านกับข้าวอาหารตามสั่งภายในโครงการด้วยครับ แล้วก็ยังมีร้านซักรีดด้วยนะครับภายในโครงการ ห้อง combine นั้นคือการนำหนึ่งห้องนอน สามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร สองห้องนะครับ ติดกัน มาเอาผนังตรงกลางออกครับ เพื่อเชื่อม combine กันเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ห้องนี้นั้นตกแต่งมางาน built-in ผนังนั้นจะเป็นหินอ่อนนะครับ จะทำให้ห้องนั้นดูหรูดูแพงเลยครับ สวยงามมากครับ เดินถัดมาทางฝั่งขวามือสุดของห้องครับ จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สอง ห้องนี้นั้นก็จัดเฟอร์นิเจอร์ เตียงนอน โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าให้ครบเช่นกันครับ ผู้พักอาศัยภายในโครงการนี้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นนิสิตจุฬาครับ น้องๆนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา บุคลากรจุฬา บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาครับ รวมไปถึงคนทำงานครับ โซนสามย่านและสีลมครับ ถัดมาในส่วนของห้องน้ำห้องนี้นะครับ จะเป็นแบบ shower นะครับ มีประตูกั้นโซนเปียกโซนแห้ง ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นแบบ Double Access นะครับ จะมีประตูสองฝั่งครับ สามารถเข้าได้จากทั้งทางห้องนอนแล้วก็โซน Living Room ครับ มาดูต่อกันที่ในโซนของระเบียงครับ มีพื้นที่สำหรับตากผ้านะครับ มีบานกระจกสองชั้น วิวของห้องนี้นั้นก็หันไปทางตึกมหานครครับ เป็นทิศใต้ครับผม ในส่วนของราคาเช่าห้องนี้นั้นอยู่ทางด้านบนคลิปเลยนะครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สนใจชมห้องจริงสามารถติดต่อ บี เค ซี ซี ได้ทางเบอร์หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ได้เลยครับ สามารถนัดชมห้องจริงได้ทุกวันครับ ทางบริษัทมีทีมงานคอยดูแลต้อนรับทุกวัน ทางเรา บี เค ซี ซี ยินดีให้บริการครับ